ไม่มีไฟใช่ไหม
ไม่มี
เบรกเกอร์ตัวไหนทิป
ตัวแอร์หนึ่งครับแอร์หนึ่ง
แอร์หนึ่งตัวนี้ทิปเลยใช่ปะ กี่แอมป์มาเนี่ย เดี๋ยวดูแอปก่อน20 แอมป์ตัวนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวลองเปิดเลย
เปิดมันยังเปิดได้อยู่นะพี่
ครับเดี๋ยวผมก็ดูพฤติกรรมมันว่ามันมีทิปอีกปะ
มัน
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามอาการของ แอร์ไดกิ้น นะครับคลาสเซ็ตไทยนะครับหรือก็ แอร์ 4ทิศทางนะครับ นี่ครับอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือเบรกเกอร์มันทิปนะครับ run ไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเบรกเกอร์มันทิปนะครับ เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดดู Error Code ที่ตัว MCU ได้บันทึกอะไรไว้หรือเปล่านะครับ กด Cancel ค้างไว้แล้วครับแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับฟังเสียงการทำงานของ MCU นะครับได้บันทึกไว้หรือเปล่านะครับ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราตามอาการพร้อมๆกันนะครับ ด้วยที่เราเช็คโค้ดนะครับไม่เจออาการฟ้องเตือนเลยนะครับของ MCU นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดปิดใหม่นะครับนี่ครับ สวิงเปิดนะครับลมส่งทำงานปกตินะครับแต่ลมมันแรงนะครับลมแรงมากนะครับ ลมมันแรงดังฟู่เลยนะครับ นี่ครับที่เจออาการนะครับ ลมดังฟู่ แต่ดูว่าลมนะครับ ออกเบามากนะครับแต่มันดังฟู่นะครับ เนี่ยครับปรับแรงลมก็ระดับแรงลมไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแรงลมเท่าเดิมนะครับ แต่ด้วยที่เช็คเบื้องต้นนะครับแรงลมนะครับเหมือนมันจะ ฝั่งลมส่งก็จะเป็นลมกลับไปเลยนะครับฝั่งลมกลับก็จะเป็นลมส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับการทำงานของตัวใบพัดนะครับหรือโพรงกระรอกนะครับตัว ของข้างในมันอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับว่ามันทำงานผิดปกติของการหมุนหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ปรับแรงลมก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่สามารถปรับแรงลมได้เลยนะครับดังฟู่ฟ้านะครับดังฟู่อย่างเดียวเลยครับ ไม่สามารถปรับแรงลมได้นะครับอาการเบื้องต้นที่เจอนะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับ นี่ครับ ที่เราเจอนะครับเปิดมานะครับตรงบอร์ดนะครับเราสังเกตตรงตัว C filter นะครับตัว cap เนี่ยครับ ตัว cap นะครับมีการสลับสายนะครับ ที่สอบถามนะครับจากลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่ามีทีมงานที่มาล้างนะครับ นี่ครับน่าจะเกิดการสลับสายนะครับ ทำให้ตัวมอเตอร์นะครับอยู่ในสถานะการสตาร์ทนะครับไม่สามารถออกตัว run ได้นะครับทำให้กระแสมันเกินนะครับทำให้เบรกเกอร์ในตัว ลูก circuit มันตัดนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะสลับให้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับสายสีน้ำเงินเป็นขั้ว run นะครับตาม block diagram นะครับนี่ครับส่วนสายสีส้มนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปสลับขั้ว run ขั้วสตาร์ทเลยนะครับเนี่ยครับ สีน้ำเงินนะครับจะเป็น run นะครับ run ต้อง connect กับตัว neutral นะครับ นี่ครับด้วยรูปแบบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดปิด test พร้อมๆกันเนี่ยครับ ว่าสามารถปรับแรงลมได้หรือเปล่านะครับ แล้วแรงลมนั้นออกสม่ำเสมอตามแรง speed ของมันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวด้วยไม่มีการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ ผมจะดึงท่อน้ำเดนนะครับ ผมจะดูการทำงานของตัวมอเตอร์น้ำเดนด้วยครับว่าเวลาเราเปิดเครื่องแล้วมอเตอร์น้ำเดนมันหมุนด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ นี่ครับ ดูการหมุนของใบพัดของตัวน้ำเดนนะครับ มันหมุนอยู่นะครับ ถ้ามองสังเกตดีๆนะครับ มันมีใบพัดในการหมุนอยู่นะครับ ส่วนมอเตอร์พัดลมหมุนได้ปกติแล้วนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงฟู่แล้วนะครับ สามารถปรับ speed พัดลมได้ปกติแล้วนะครับนี่ เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดช่องน้ำนะครับ ที่ระบายน้ำเรนออกนะครับ เพราะว่าผมจะดูแค่ตัว ใบพัดเฉยๆนะครับ ตัวมอเตอร์น้ำเรนนะครับ ด้วยรูปแบบนี้นะครับ อาการก็คือนะครับ มีการสลับของตัวสายนะครับ สายตัว capa นะครับ นี่ครับ ผมได้ทำการแก้ไขก็คือสลับให้มันถูกต้องนะครับขั้วสตาร์ทกับขั้ว run นะครับ ตอนนี้ทำงานได้ปกตินะครับ แรงลมปกตินะครับ ไม่มีการดังฟู่แล้วนะครับ สามารถปรับแรงลม low medium high ได้ปกตินะครับ